ต่อมาก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าใครที่คอเลสเตอรอลสูง LDL สูง แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบเบาๆ แบบออกกำลังกายแบบไม่ได้หนักมากนะไม่เพิ่มความเครียดให้ร่างกายเนาะ เพราะถ้าเราแบบไปเพิ่มความเครียดให้ร่างกายเนี่ย คอร์ติซอลฮอร์โมนมันจำเป็นจะต้องสร้างเยอะ ร่างกายก็จะผลิตวัตถุดิบออกมาเยอะนะคะ นั่นก็คือคอเลสเตอรอลมันก็จะเยอะขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรจะออกกำลังกายแบบ soft ๆเดินเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ หัวข้อที่หลายคนสงสัยกินไข่แดงวันละกี่ฟองถึงปลอดภัยนะคะ ไข่เนี่ยนะคะหรือว่าไข่แดงนะคะ ไข่แดงกินได้วันละกี่ฟองถึงจะปลอดภัยจริงๆ มันเป็นแคปชั่นแบบสับขาหลอกขอประทานอภัยนะคะ หมอจะมีแบบคำพูดที่ว่าแบบถ้าเธอไม่เบื่อไข่เธอกินได้เท่าไหร่เธอก็กินไปเถอะนะคะ เพราะว่าหมอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบกินไข่แบบวันหนึ่ง6ฟอง6ฟอง7ฟองอะไรเงี้ยต่อเนื่องมา2ปีอะเนาะผลเลือดก็ดีมากนะคะ แต่หมายความว่าหมอก็ออกกำลังกายด้วยนะ ดูแลสุขภาพทุกอย่างดีนอนหลับดี ออกกำลังกาย กิน low carb กิน good fat แล้วแหล่งโปรตีนแหล่งเดียวของตัวเองคือไข่ เพราะว่าช่วงนั้นกินมังสวิรัตินะคะ ก็จะกินไข่มา 6-7 ฟอง 8-9 ฟองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นแหล่งโปรตีนแหล่งเดียวของตัวเองจริงๆนะ จนแบบมาออกมังเพื่อที่จะกินเนื้อสัตว์อย่างอื่นบ้าง เพราะอยากได้โปรตีนที่หลากหลายบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าโปรตีนจากไข่มันก็เป็นเขาเรียกว่ามีค่าการดูดซึมที่ร่างกายเอาไปใช้ได้เนี่ยดีที่สุดของโปรตีนแล้วนะ คือดีที่สุดในแง่ของการดูดซึม ดีที่สุดในแง่ของสารอาหาร เป็นในเรื่องของ complete protein ก็คือเป็นโปรตีนที่มีกรดอะมิโนครบ เพราะฉะนั้นไข่ไก่ไข่เป็ดเหมือนกันไม่ต่างกันนะคะ เป็นโปรตีนที่ดีที่สุดให้กับร่างกายกินได้แต่เด็กยันแก่นะคะ ได้ทุกวัยนะคะคำตอบนะก็คือกินได้เท่าที่แบบไม่เบื่อนะจ๊ะกินได้ทุกวัน แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวเลขนะ ที่แบบเป็นตัวเลขในดวงใจที่กินแล้วแบบสบายใจคุยกับใครก็แนะนำตัวเลขนี้ได้นะ ไม่ดูสุดโต่งเกินไปจนคนฟังเขากลัวอะไรเงี้ย ก็บอกไปเลยว่า2ฟองนะคะ ทุกวันกินไปเลยค่ะ2ฟอง2ฟองอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวเลขที่แบบใครๆก็กินแบบนี้ได้นะ เด็กยันแบบกี่วัยไหนก็กินได้อย่างเงี้ยนะ แต่ก็อยากจะแนะนำให้พวกเราอ่ะกินอาหารให้มันหลากหลายนะคะ เพื่ออะไรเพื่อความสุขในการใช้ชีวิตของเรานะ เพื่อความสุขในการที่แบบเวลาเราไปกินข้าวกับคนในครอบครัวแล้วกันนะก็จะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะนะด้วยเหตุผลแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเหตุผลในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็ความหลากหลายมันก็จะได้กรดอะมิโนที่แบบแตกต่างกันด้วยเนาะทีนี้มาดูว่าในไข่แดงมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ในไข่แดงเนี่ยถ้าขนาด 50 กรัมนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง จะมีพลังงานอยู่ประมาณ 78 เกือบ 80 กิโลแคลอรี่จำเป็นตัวเลขกลมๆ ในไข่แดงจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ 0.5 กรัม มีอยู่นิดหน่อยนะ ไขมันประมาณ 5 กรัมนะคะ ไขมันก็มีทั้งไขมันอิ่มตัว ไขมันไม่อิ่มตัวก็ปนๆกันไปนะ โปรตีนในไข่ 1 ฟองมีอยู่ประมาณ 7 กรัม แต่อันนี้ถ้าลูกเล็กหน่อยใช่ไหมอันนี้มัน 50 กรัมใช่ป่ะ ก็มีโปรตีนอยู่ประมาณ 6 กรัม แต่ถ้าเป็นไข่ลูกใหญ่เบอร์0จะมีโปรตีนอยู่ 7 กรัม มีวิตามิน A วิตามิน B ทุกซีรีส์อยู่ในนั้น โฟเลตก็เป็นหนึ่งในวิตามิน B นะคะ เพราะฉะนั้นในคนท้องก็ควรกินไข่ หรือถ้าจะให้ดีกินไข่ก่อนที่จะเตรียมตัวมีลูกจะดีมากนะคะ เพราะว่าโฟเลตมันควรจะมีตั้งแต่ก่อนปฏิสนธินะ มีแคลเซียมอยู่ในไข่ 25 มิลลิกรัมนะคะ มีธาตุเหล็กอยู่ในนั้น มีแมกนีเซียม มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียม มี zinc หรือสังกะสีนะ คอเลสเตอรอลมีอยู่ประมาณ 200 นิดๆนะ 210 หรือประมาณนี้นะคะ มีโคลีนนะคะ อยู่ในนั้นประมาณ 110 กว่ามิลลิกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือในการกินไข่เนี่ย มันก็จะไม่ใช่ได้แค่ในเรื่องของโปรตีน คือเรานับโปรตีนเป็นหลัก เพราะว่าในไขมันและคาร์โบไฮเดรตจะมีโปรตีนอยู่เป็นสัดส่วนที่เยอะสุดถูกปะ เป็นโปรตีนเป็นสัดส่วนที่เยอะสุดคือประมาณ 6-7 กรัม แล้วแต่ขนาดไข่ที่เรากินถูกไหมคะแล้วก็ไขมันมีอยู่ 5 กรัม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องพลังงาน เราก็จะได้พลังงานจากไขมันเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าพลังงานไขมัน 1 กรัมให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 1 กรัมให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่แบบนี้ ไม่งงใช่ไหมคือในไข่ 1 ฟองทั้งไข่ขาวและไข่แดง มันจะมีโปรตีนอยู่ 7 กรัมนะ ถ้าเป็นไข่เบอร์0นะ แต่ว่าไขมันมีจำนวนกรัมที่น้อยกว่า แต่ไขมันมันให้พลังงานได้สูงกว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากินทั้งไข่ขาวไข่แดงไปเลยค่ะ มันมีงานวิจัยการเก็บข้อมูลเยอะมากนะคะ ที่พูดถึงว่าการกินไข่แดงเนี่ยนะคะ มันไม่ได้เพิ่มอัตราการเป็นโรคหัวใจ คือการกินไข่แดงทุกวันวันละ1ฟองเนี่ยนะอันนี้คือสมาคมโรคหัวใจประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้มีผลในการเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และไม่ได้มีผลต่อในเรื่องของการลดอัตราการเกิดโรคหัวใจ คือไม่ได้มีผลอะไรเลยกับการกินไข่วันละ1ฟองในทุกๆวันนะคะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถกินไข่วันละ1ฟองได้ โดยที่ไม่ได้เพิ่มหรือลดอัตราการเป็นโรคหัวใจแต่อย่างใดนะคะ คนที่แต่ว่ากินไข่ทุกวันวันละฟอง2ฟองเนี่ยนะ จะคอเลสเตอรอลในเลือดเท่าไหร่มันก็กินได้นะพวกเราแต่สำคัญถ้า LDL หรือคอเลสเตอรอลในเลือดสูงให้ทำแบบนี้นะ คือสำหรับต่อให้บางคนที่บอกว่าเฮ้ยหนูกิน low carb อ่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าไตรกลีเซอไรด์ HDL หารกันแล้วมันจะต่ำ2แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากเอา LDL ลดลงกว่านี้นิดนึงอย่างเงี้ยให้ทำแบบนี้ก็คือ 1 ก็คือให้ลดคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ ที่มันเป็น simple carb แต่ว่าให้เพิ่ม good carb ให้เพิ่ม good carb กินข้าวกล้อง กินธัญพืช กิน ถั่วเผือกมันอะไรพวกนี้นะคะ เพิ่มในมื้อขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มในมื้อก็ประมาณ 1 กำปั้นใช่ไหม ให้เป็น good carb หรือว่ากินผักใบเขียวเพิ่มขึ้น เพราะว่า good carb เนี่ยมันก็จะไปเปลี่ยนกลไกที่ตับอะนะทำให้แบบตับเนี่ยมีแหล่งน้ำตาลอาหารที่มันเป็นน้ำตาลแต่จาก good carb อะเนาะมาใช้แล้วก็การสร้างคอเลสเตอรอลกับ LDL มันจะลดลงนะ อันนี้ก็คือใช้กลไกธรรมชาติง่ายๆนะคะ ก็คือเพิ่ม good carb เข้าไป อย่างที่ 2 ก็คือลดความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจโดยการนอนให้พอนะคะ แล้วก็ไปเช็คไทรอยด์ด้วยนะคะ เช็คไทรอยด์อาจต้องไปเช็คผลเลือดนะคะ แล้วกินไขมันดี อย่างถูกหลัก ลดพวกไขมันเป็น trans fat กินไขมันดีอย่างถูกหลักกิน olive oil ที่มันเป็น extra virgin olive oil กินเอาถั่วต่างๆดีมากเลยนะ จะช่วยลด LDL ได้ดีนะคะ พวกถั่วอัลมอนด์ถั่วเปลือกแข็งทั้งหลายพวกนี้นะคะ เพราะว่ามันก็มี good carb อยู่ในนั้นใช่ไหมในขณะเดียวกันก็มีไขมันดีอยู่ในนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะพวกเราก็กินพวกถั่วต่างๆนะคะ แต่ก็อย่าเยอะเกินไปนะ ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยฟังหมอแล้วอุ้ย LDL พี่สูง เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะกินแต่ถั่วก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันต้อง balance กันนะคะ แค่เพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารสักแบบหนึ่งอุ้งมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในทุกๆวัน อันที่ต่อมาก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าใครที่คอเลสเตอรอลสูง LDL สูง แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบเบาๆ แบบออกกำลังกายแบบไม่ได้หนักมากนะไม่เพิ่มความเครียดให้ร่างกายเนาะ เพราะถ้าเราแบบไปเพิ่มความเครียดให้ร่างกายเนี่ย คอร์ติซอลฮอร์โมนมันจำเป็นจะต้องสร้างเยอะ ร่างกายก็จะผลิตวัตถุดิบออกมาเยอะนะคะ นั่นก็คือคอเลสเตอรอลมันก็จะเยอะขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรจะออกกำลังกายแบบ soft ๆเดินเล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นการออกกำลังกายที่แบบให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย นั่งสมาธิ การใช้ยา ถ้าสัดส่วนไตรกลีเซอไรด์หาร HDL มันต่ำ2เนี่ยการใช้ยาไม่จำเป็นละนะคะ แต่ก็จะมีที่ใช้ซึ่งในคนที่แบบผลเลือดแย่อย่างไตรกลีเซอไรด์ก็สูงคอเลสเตอรอลก็สูงแล้วสูงมากๆจนแบบอุ้ยตายแล้วระเบิดเวลาอะไรเงี้ยในกลุ่มนั้นก็ต้องใช้ยาแต่ให้พวกเรารู้ไว้แบบนี้ว่าโดยสถิติคนที่ต่อให้คอเลสเตอรอลในเลือดสูงอะไรก็ตามนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วอ่ะคน 80% ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาลดไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นคนใช้ยาจะเป็นคนกลุ่มน้อย แต่ทุกวันนี้ใช้ยากันเยอะเกินไป อายุแบบ 50-60 ก็ถือถุงยาลดไขมันในเลือดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ คืนนี้ก็ขอให้เข้านอนให้เร็วจะได้เพิ่ม HDL นะ เพิ่ม growth hormone แล้วก็ลดความเครียดนะ ตื่นมาก็จะได้ออกไปเดิน ให้เป็นเช้าที่สดชื่นของทุกคนนะคะ love ๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย